เมื่อผมต้องการแก้แค้นคนที่เคยบูลลี่ การต่อสู้จึงเริ่มขึ้น ตอนที่ สิบ การต่อสู้ของเส้นขนเริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ นักเรียนหลายคนต่างมาปรึกษาเรามากมาย ทั้งเรื่องเรียน ความสัมพันธ์ ชมรม หรือแม้กระทั่งเรื่องรัก เด็กๆช่วงอายุนี้ต้องประสบปัญหามากมาย ปัญหาคือเด็กๆเหล่านี้ขาดที่ปรึกษาที่จะช่วยแก้ความกังวลของพวกเขา ขอบคุณค่ะคุณครู ไม่เป็นไรสมปอง มีอะไรมาปรึกษาครูได้ทุกเรื่องเลยนะ เราในฐานะคนให้ความช่วยเหลือ ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และอย่าทำอะไรที่มันเกินเลยหน้าที่ โย่พอจะมีเวลาว่างไหมครับ พอดีผมมีเรื่องอยากจะปรึกษา โคทาโร่ ว่าไง มีปัญหาอะไรเหรอ เออพูดตรงนี้มันก็จะยังไงยังไงอยู่ เราไปหาที่เงียบๆคุยดีกว่าครับ แสดงว่าเรื่องนี้ต้องสำคัญมาก ถึงขนาดให้คนอื่นรู้ไม่ได้ หรือสามสาวนั้นจะสร้างปัญหาอีกแล้ว เห็นทีเราคงจะต้องช่วย ได้สิ ณ ห้องครูที่ปรึกษา คือผมอยากจะให้ครูช่วยสอนการแต่งตัวหล่อๆหน่อยครับ เอ๊ะ นี่คือปัญหาของเธอเหรอ ใช่แล้วครับ ไม่กี่วันที่แล้ว ฟูมิตันบอกว่า ผู้ชายที่มีบุคลิกดี มันจะดูน่าหลงไหล ผมดูแล้วว่าการแต่งผมกันคิ้วมันจะทำให้ผมดูดี ผมก็เลยอยากจะลองทำครับ อ๋อ ดีเลย เนี่ย ผมเพิ่งซื้อกรรไกรมา แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง โดยเฉพาะขนฮามอย เดี๋ยว ทำไมเธอถึงกล้าพูดออกมาโดยไม่อายแบบนี้ เธอยังไม่รู้เลยว่าครูเพศไหนกันแน่ เอ๊ะ จำไม่ได้เหรอ ครั้งที่แล้วครูบอกไว้ว่าครูอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้ เพราะงั้นจะพูดอะไรต้องคิดถึงอีกฝั่งด้วยนะ ผมได้รู้ซึ้งจากสามคนนั้นแล้ว ว่าคุณจะเป็นหญิงชายหรือเอเลี่ยน ก็ช่างมันผมไม่แคร์ อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ขอโทษทีนะจ๊ะที่ถาม แล้วทำไมถึงมาหาครูล่ะ ไปหาพวกช่างตัดผม พวกสไตลิสต์ไม่ดีกว่าเหรอ ยังต้องถามอีกเหรอครับ เพราะครูอะดูดีที่สุดแล้ว จะจริงเหรอ ครูรู้เรื่องแฟชั่นการแต่งตัวเยอะ แถมสาวๆยังชื่นชอบอีก นะนั่นสินะ งั้นหันหลัง เอ้ย หันหน้ามาเดี๋ยวครูจะตัดผมให้ ครูจะทำให้ผมเองเลยเหรอ ทำไมไม่ชอบเหรอ เปล่าครับ ผมแค่อยากจะมาปรึกษา ไม่ได้อยากให้ครูลำบากแบบนี้ ถ้าคิดแบบนั้นจริง เธอคงจะไม่ถามครูเรื่องขนตรงนั้นหรอกนะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในฐานะเพื่อนกัน ครูยินดีช่วยเต็มที่ จะจริงเหรอครับ <laughs> ครูนึกว่าจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ที่ไหนได้ โคทาโร่ เธอยังเป็นคนที่น่าสนใจเสมอเลย แถมโคทาโร่ที่เคยซุกซนคนนั้น ยังมาถามคำถามที่ทำให้ใจของครูเต้นไม่เป็นจังหวะด้วย จะว่าไงดี ตอนนี้ครูรู้สึกสับสนไปหมด เฮ้ย เสื้อหลุด เป็นอะไรไปโคทาโร่ อ้า โทษทีครูลืมรูดซิป อะ ไหนบอกไม่แคร์ไงว่าจะเป็นเพศไหน ว่าไงจ๊ะ ให้ครูถอดพิสูจน์ไหม ตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน แล้วเป็นครูพูดงี้ได้ไงมันไม่เหมาะสมรู้ไหม ครูขอโทษครูขอโทษ เห็นปฏิกิริยาเธอแล้วน่ารักดี เลยเผลอไปหน่อย อ๋อครูมิสุกิตัดผมได้เนียบมาก จนเราไม่คิดว่าตัวเราจะหล่อขนาดนี้ ว่าไงสมศรี วันนี้ไปเที่ยวไหนกันดี ไปเดอะมอลล์ไหม ว้ายโคทาโร่หล่อจัง เฮ้ยอัวโดน เอ็น ที อาร์ เดี๋ยวนะ นี่ พวกเธอก็เห็นเหมือนกันไหม เห็นสิ โคทาโร่ตัดผมใหม่เหรอ ไม่จริง โคทาโร่ต้องดูซื่อบื้อต่างหาก ถึงจะหล่อ ใครกัน ใครมันทำให้โคทาโร่เปลี่ยนไป ผมยุ่งยุ่งไม่หวี นิสัยกวนประสาท แถมพลาสเตอร์แปะจมูก โคทาโร่แบบนี้แหละ น่ารักที่สุด นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันอยากจะทำร้ายคนอื่น ฉันอยากจะฉีกคนที่ทำกับโคทาโร่แบบนี้เป็นชิ้นๆ ในวันนั้น โคทาโร่ได้รู้สึกถึงรังสีอำมหิตปริศนา ที่เขาก็ไม่สามารถหาต้นตอได้ ณ ห้องพักครู ต้องขอบคุณโคทาโร่ที่กระตุ้นให้เราตั้งใจทำงานให้ดีขึ้น เออ ดูเหมือนจะมีผู้ปกครองโทรมาว่าลูกสาวเขาหักโหมจนล้มป่วย หักโหมเหรอ ใช่ ดูเหมือนเธอจะเป็นเน็ตไอดอลอะไรสักอย่างน่ะ โอ้ ใน Facebook เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใน YouTube อ่ะอ่ะ เจอแล้ว เนี่ยภูมิตัน เดี๋ยวนะ คนที่โคทาโร่ชอบ ก็อยู่ที่โรงเรียนนี้เหรอ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ